ถ้ารถฉันไม่เสียฉันไม่มีวันมาตลาดเช้าแบบนี้แน่นอนโอ้ยรันจวนจ๋าไอา้ต้องตื่นมามักไก่ั้งแต่เศ้าก็เลยต้องแหกขี่ตามมาแบบนี้โอ้ยแทนที่สิขอคุณกันอุตส่าห์ไปรับหอดบ้านดันมาวอกกันในกระแนกันอีกก็พี่ไก่ตุกมาหมักไก่แต่ฉันน่นแมมคะส้มตำนะใครจะแหกขี้ตาตื่นมากินส้มตำตีสองตีสามอย่างนี้ล่ะจ้ะใคร ไกกตได้ยินอะไรไหมอ่ะหิวคงลูกอ่ะหิวข้าหิวผู้ใดเราไม่หิวตอนตีสองตีสามเนี่ยห้วใช่หิวข้าหิวข้าหิวข้าเนี่ยเองเป็นใครล่ะข้าข้าเนี่ย มันดูเงียบเงียบเหงาเหงาพีก่กล่ะค่นี้มันเพิ่งจะตีสองอาจจะไม่มีใครมาก็ได้มัง้งจะบ้าเหรอปกตินะไก่ตุ๊กก็มาแล้วทำไมปากนี้ยังไม่มากจะสงสัยทำไมนังหนาล่ะโอ้ยถ้าเป็นวันอื่นฉันก็ไม่สนใจหรอกอยาแต่วันนี้ฉันรู้สึกแบบร้อนร้อนหนาวหนาไงก็ไม่รู้่ะ ใครเขามาใส่ชุดไทยยืนรำอะไรอยู่ตรงนั้นวนะนืมนั่นดิพวกเราทำถึงขั้นนี้แล้วอ่ะมันจะได้ผลหรือเปล่าวะนังลุ้งต้องได้ผลสิ ハハハハ。<laughs> <laughs>